สวัสดีค่ะ Morning ค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้มาขายของนะ เห็นตั้งแบบนี้ไม่ได้มาขายของนะจ๊ะ แค่บอกว่าสูตรสวยของสุมีอะไรบ้าง แค่นั้นเองค่ะ ตัวที่หนึ่งเลยตื่นเช้ามานะลอริตี้นะคะ เนาะลอริตี้ลอริตี้นี้ทาน 2 เม็ดนะคะ 2 เม็ดเช้า 2 เม็ดเย็นเนาะ นะคะ ช่วยฟื้นฟูระบบภายในของผู้หญิงเราให้เป็นสาว ให้เป็นกลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวนี้รูมคอฟฟี่นะคะ กาแฟลดหุ่น สูตรทานมาประมาณตั้งแต่เดือนกรกฎาคมกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ย5 เดือนนั้นเนี่ย คือเจอแล้วชอบเลยเพราะว่านุ่ม รสชาติเป็นไข่ปะเป็นกาแฟอาราบิก้าแท้นะคะ คาเฟอีนต่ำคนไม่เคยทานกาแฟทานได้ที่สำคัญมันช่วย 5 คุณสมบัติช่วย detox block burn build boost ไงช่วยครอบเลย แล้วที่สำคัญก็คือมัน คอเลสเตอรอลศูนย์ไขมันทรานส์ศูนย์แล้วก็น้ำตาลศูนย์ไงยังไงก็คือต่อให้เราไม่ออกกำลังกายก็ผอมชัวร์ไงเออผอมชัวร์แต่ว่าผอมในเท่าที่รูปร่างของเรามีนะ มันไม่ได้สัดส่วนมันเหมือนคนปั้นหุ่นนะ ถ้าเกิดว่าอยากได้สัดส่วนดีเหมือนคนปั้นหุ่น เหมือนคนออกกำลังกายเราก็ต้องออกกำลังกายควบคู่เนาะยังไงก็เห็นผลชัดเจนเหมือนสุแน่นอน สวยปะ รูปร่างดีไหมเออ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเยอะด้วยนะคะ เนาะนะคะ แต่การออกกำลังกายสุรู้สึกว่ามีความสุขไงสุก็เลยออกทุกวันเนาะออกทุกวันหรือบางทีก็ไม่ได้ออกวันเว้นวันหรือว่าอาทิตย์หนึ่ง3 ครั้งเนาะนะ เฮ้ย ตัวต่อไปตัวนี้ค่ะ ชานมเชคนะคะ เป็นโปรตีน 5 หมู่แทนทดแทนมื้ออาหารได้นะสุจะเลือกทานก่อนออกกำลังกายนะคะ หรือว่าคนจะเลือกทานหลังออกกำลังกายก็ได้ช่วยในการนะคะเร่งการเผาผลาญแล้วก็นะคะ ซ่อมแซมฟื้นฟูนะคะ กล้ามเนื้อให้กับเราเห็นปะ เลิศ ทุกตัวที่สุเลือกทาน อยากสวยเหมือนสุก็แค่นี้ค่ะ นี่แหละเคล็ดลับสวยนะ ใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ ไม่ได้มาขายของนะคะ แต่ว่า คือสุก็สวยมา สวยเป็นหลักฐานมีก็คือสวยสวยให้เป็นหลักฐานอะตัวเป็นๆแล้วอะเออใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ <laughs> ควานหาวิธีไปเถอะเนาะแล้วแต่เนาะ ถามว่าแพงไหม ถ้าคุณสวยแล้วรูปร่างดีแล้วนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วคุณจะลืมราคาเลย คุณจะลืมเลยว่าคุณซื้อมาแต่ละอย่างคุณซื้อมาเท่าไหร่เพราะที่สำคัญ อยากซื้อกินราคาถูกต้องเป็นตัวแทนแค่นี้เอง